ตอนนี้อยู่ที่ร้านคาเฟ่โฮมคัมมิ่ง อยู่ที่จังหวัดลำพูนอำเภอลี้ ใช่ใช่ไหมที่นี่อำเภอลี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ แล้วคุณมาจากที่ไหนครับ
เป็นคนอำเภอลี้ค่ะ
อำเภอลี้อ๋อบ้านเกิดอยู่ที่อำเภอลี้
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วมาทำงานที่นี่นานเท่าไหร่ครับ
ได้ปีกว่าค่ะ
ปีกว่าอ๋อ
ใช่ค่ะแต่ร้านนี้เปิดมา4 ปีแล้วค่ะ
ร้านที่นี่เปิดมา4 ปีแล้วอ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วตั้งแต่เปิดมาก็เปิดตลอดใช่ไหมหรือปิดหน้าร้อนปิดไหม
ไม่ปิดค่ะ เปิดตลอดค่ะหยุดเฉพาะวันพุธค่ะ
เปิดตลอด อ๋อเฉพาะ อ๋อเข้าใจวันพุธไม่เปิด
ใช่
อ๋อปิดเฉพาะวันพุธ แปลว่าครั้งที่แล้วผมเข้ามาวันพุธมันปิดอยู่ผมคิดว่ามันปิดหน้าร้อนแต่ไม่ใช่มันปิดเฉพาะวันพุธวันพุธ
ไม่ใช่ ใช่เป็นวันหยุดของร้านค่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นวันหยุดของร้าน เข้าใจ และก่อนคนทำงานที่นี่คนทำงานที่ไหน
ทำงานที่ตลาดค่ะ เป็นแม่ค้า
เป็นแม่ค้า
ขายของ
ขายอะไรครับ
ขายสลัด
ขายสลัดที่ ตลาด
ใช่
ตลาดลีใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
<laughs>
แล้ว ทำงานที่ไหนดีกว่า
อืม
มันคนละอย่าง
ก็ ดีคนละอย่างค่ะเป็นแม่ค้าเป็นทำงานตัวเองก็อิสระดี
ใช่ดีคนละอย่าง
ทำงานในนี่ก็สนุกดี
อิสระ ใช่
<laughs>
แต่ที่นี่อากาศเย็นสบาย
สบายสบายค่ะ
ใช่
<laughs> เจอคนเยอะ
แต่ ที่นี่ลูกค้าเยอะไหมวันหนึ่งมีลูกค้ามีหลายคนไหม
ลูกค้าก็เยอะอยู่ค่ะ แต่ถ้าช่วงเทศกาลก็จะเยอะ
อืม อ๋อช่วงเทศกาล
ใช่
ช่วงลอยกระทงที่ผ่านมาได้คนเยอะไหม
ลอยกระทงที่ผ่านมาก็พอได้ค่ะ สนุกอยู่ค่ะ
ได้อ๋อมากขึ้นใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อเข้าใจ
ถ้าเทศกาลเสาร์อาทิตย์เทศกาลก็จะเยอะนิดนึง
อ๋อเสาร์อาทิตย์ แล้ววันธรรมดาเช่นวันนี้วันอังคาร
วัน ธรรมดาก็จะเรื่อยๆอะค่ะ10 20 คน
ลูกค้าประมาณกี่คน เรื่อย สิบประมาณ10 คน
ได้
อ๋อดี
10-20 คน
ดีมากและมีคนไทยมีคนต่างชาติด้วยไหม
มีต่างชาติก็มีบ้างค่ะก็มาแวะ
อืม
จักรยานบ้างมอเตอร์ไซค์บ้าง <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
เออใช่ อ๋อกลุ่มขี่มอเตอร์ไซค์น่าจะเยอะนะ
ใช่ค่ะ <laughs> เยอะเหมือนกันค่ะ
ใช่ และกลุ่มขี่มอเตอร์ไซค์ ส่วนมากจะเป็นคนไทยใช่ไหม
คนไทยค่ะช่วงหน้าหนาวนี่จะเป็นคนไทยเป็นส่วนใหญ่เขาใช่จะไปเที่ยวดอยกัน
คนไทย อ๋อบิ๊กไบค์ อ๋อ ไปเที่ยวโดย และคนไทยเป็น เรียกอะไรนะคนไทยขี่มอเตอร์ไซค์เป็นบิ๊กไบค์มาจากที่ไหน ปกติมาจากที่ไหน
ส่วนมากก็มาจากทางกรุงเทพทางชลบุรีบ้างพัทยาบ้างแถวนั้นแหละค่ะ
กรุงเทพ ใช่กรุงเทพชลบุรีพัทยา
แล้ว ชอบขี่มอไซค์มาเที่ยว
ใช่ถูกต้องเพราะว่าผมเคยเจอมาหลายที่ผมถามว่ามาจากที่ไหนบางครั้งก็กรุงเทพบางครั้งก็พัทยา
<laughs> เออใช่ชลบุรีระยองทางโน้นนะคะ
บางครั้งก็ชลบุรีใช่ ใช่ อืม อ๋อถ้าบิ๊กไบค์มา ประมาณกี่คน
เขาจะมาเป็นกรุ๊ปอะค่ะจะมาเป็นกรุ๊ปใช่ค่ะ
เป็นกรุ๊ป ประมาณ
บางทีก็
แปดคนอะไรแบบนั้น
เอ่อ ห้าหกคนเจ็ดแปดคนค่ะบางทีก็กรุ๊ปใหญ่เลยมาเป็น10 20คนก็มี
ห้าหกคน ใช่ โอ้ แล้วถ้าอย่างนั้นก็เข้าคุณก็ดีใจเข้ามา20คน
<laughs> ดีใจ
ใช่
ก็จะวุ่นวายนิดนึงค่ะ
อ๋อ อ๋อดีมาก อ่าแล้วคุณ เรียนหนังสือถึงมสามไหม
เรียนค่ะจบปริญญา
ปริญญาด้วย
ปริญญาตรี
อะไร ไม่รู้